สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับอัลฟาและ
เบต้า
ใน Pure Organic Farm Channel ช่องที่จะบอกเคล็ดลับการเกษตร อินทรีย์สไตล์ Pure Organic Farm ฟาร์มออร์แกนิกมาตรฐาน
ต้น
มีคนถามมาเยอะเลย ว่าทำไมผักสลัดของ PureLite ถึงอร่อยมาก ไม่เหม็นเขียวและอร่อยด้วยนะครับ อี พี นี้อัลฟากับเบต้ามีห้าเคล็ดลับในการปลูกสลัดให้อร่อย ก่อนไปลุยกัน มีใครหิวไหมครับ ขอมือหน่อย เวลาหิว อย่าลืมนึกถึงอาหารคลีน PureLite Delivery by PureOrganicFarm มีทั้งสลัดและอาหารคลีน ให้ทุกคนเลือกกว่า
ร้อยอาติเมนูตา
ส่งตรงถึงบ้านทุกคนกันเลย add ไลน์ at Pure Organic Farm มีแอปด้วยนะคะ หรือสแกนตรงนี้ได้เลย ข้อที่หนึ่งการฆ่าเชื้อโรคในดิน เราจะฆ่าเชื้อโรคในดินด้วยแสง ยู วี จากธรรมชาติ ซึ่งนั่นก็คือ
แสงแปะนั่นเอง
เราจะไถและตากดินสองสัปดาห์ หลังจากนั้นเราจะปั่นดินให้ละเอียด เสร็จแล้วเราจะขึ้นแปลง สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร และเราจะขึ้นแปลงเพื่อให้ระบายน้ำได้ดี และหลังจากเราขึ้นแปลงเสร็จเราจะต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ของเราไปสองกิโลกรัมต่อหนึ่งตารางเมตร เราก็จะฉีดจุลินทรีย์ตามและคลุมฟางเป็นอันสุดท้าย และเราก็จะรอใบหนึ่งสัปดาห์พักไว้หนึ่งสัปดาห์เลยนะคะ ไปดูขั้นตอนที่สองกันเลย ข้อที่สองการลดอุณหภูมิในแปลงปลูก ทุกคนรู้ไหมว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ เราจะต้องลดอุณหภูมิในแปลงปลูกเพื่อให้ผักสลัดไม่ผลิตยาง ถ้าผักสลัดผลิตยางจะทำให้รสชาติขมนะครับ และวิธีที่อาฟ้าจะแก้คืออาฟ้าจะรดน้ำสี่ครั้งต่อวันอาฟ้าจะใช้สปริงเกอร์นะครับ แบบนี้เลย และสี่ครั้งต่อวันจะมีเช้า สาย บ่าย และเย็น น้ำที่อาฟ้าเอามารดจะเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่อาฟ้าขุดลึกกว่าร้อยเมตร เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีสารเคมีปนเปื้อน และอาฟ้าก็จะเอาน้ำจากนั้นมาลดให้กับผักของเรา อาฟ้าจะไม่ใช้น้ำจากแหล่งน้ำสาธารณะนะครับเพราะว่าน้ำจากแหล่งน้ำสาธารณะ จะมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่หลายชนิดมากเลยนะครับจากบ้านเรือนโรงงานอุตสาหกรรมและเกษตรกรที่ใช้พวกสารฆ่าแมลงหรือสารเคมีต่างๆ ถึงข้อที่สามแล้วนะครับ ข้อที่สามการให้แสงแดดกับ ผักของเรา พอเราเอาผักสลัดของเรามาลงแปลงเราจะต้องกางสเลนและสเลนที่อัลฟาจะใช้เป็นสเลนพรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องกางสเลนเพราะต้นสลัดของเรายังอ่อนแออยู่นะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เราจะค่อยเอาสเลนออกเพื่อให้ต้นสลัดของเราได้รับแสงแดดเต็มที่ ถ้าต้นสลัดของเราไม่ได้รับแสงแดดเต็มที่ต้นสลัดของเราก็จะยืดและอ่อนแอ ข้อที่สี่ปุ๋ย ผักสลัดจะต้องได้รับสารอาหารครบถ้วนถึงจะเติบโตแข็งแรงและอร่อยนะคะ ที่ Pure Organic Farm เราจะใช้ปุ๋ยหมักอินทรีย์สูตรของเราเอง เราจะให้ทุกสัปดาห์ ซึ่งจะใช้เวลาในการหมักอย่างน้อยสองเดือน ทุกคนรู้ไหมว่า ห้ามเอามูลสัตว์ที่ยังไม่ได้รับการหมักมาใส่ให้กับผักสลัดของเราโดยตรงเพราะมูลสัตว์ที่ยังไม่ได้รับการหมักจะมีจุลินทรีย์ที่ทำให้ท้องเสียและท้องร่วงได้นะครับอันตรายมากๆเลย มาดูกองปุ๋ยของเรากันเลยนะครับนี่เลยนะครับ
นี่เลยนะตัว
แบบนี้เลย
นี่ตัวตุนดอนด้วยจากตา
ข้อที่ห้าแล้วนะคะ ข้อที่ห้าการเก็บเกี่ยว เราจะต้องเก็บเกี่ยวตอนเช้าตรู่ ถ้าอากาศร้อนแล้ว ผักสลัดจะผลิตยางทำให้รสชาติขมนั่นเอง และเวลาเราเก็บเกี่ยวเราจะต้องใช้มีดที่คมด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผักสลัดของเราช้ำนะครับ และหลังจากเราเก็บเกี่ยวเสร็จ เราก็จะเอามาล้างสามรอบและหลังจากเราล้างสามรอบเสร็จ เราก็จะเอามาเสิร์ฟให้ทุกคนได้กินกันเลย
มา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  มามา
จะไปห้าเคล็ดลับในการปลูกสลัดให้อร่อยแล้วนะครับ ถ้า ใครมีคำถามอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับอาฟากับเบต้าจะไปหาคำตอบมาให้ทุกคนเอง ถ้าชอบ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์และกด
แต่
และกด
ตะตะไต
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อแจ้งเตือนและอย่าลืมติดตาม อี พี หน้ากันด้วยนะคะบ๊ายบาย